เรียนท่านคณะกรรมการ และแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสาวพิชาตาดวงศรีแก้ว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ ภาษาไทยวิวัฒน์สร้างราษฎร์รัฐเจริญ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารและโลกไร้พรมแดน ความรู้อยู่รายล้อมรอบตัวมนุษย์ เราจะไม่สามารถเข้าถึงความรู้ได้เลย หากเราไม่มีทักษะทางภาษาที่ดี ภาษาจึงมีความสำคัญต่อการพัฒนาทรัพยากรบุคคลและพัฒนาชาติ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องส่งเสริมการศึกษาเพื่อพัฒนาคนในชาติ ให้พร้อมเข้าสู่การเป็นประชาคมโลก กลไกผลักดันนั้นเกิดขึ้นจากความพร้อมอันประกอบไปด้วย ความรู้ ทักษะและความสามารถของคนในชาติ การศึกษาคือกระบวนการเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงามของบุคคลและสังคม เพราะการศึกษาทำให้คนมีความรู้ ความสามารถ และมีเจตคติที่ดี พร้อมเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ อันจะเป็นบ่อเกิดของความวิวัฒน์หรือความรุ่งเรืองของชาติ เนื่องจากผลลัพธ์ของการศึกษาจะต้องสอดคล้องกับแผนพัฒนาชาตินั้นๆ ทุกท่านคะ หากความเจริญรุ่งเรืองของชาติบ้านเมือง คือต้นไม้ที่แตกกิ่งก้านสาขางดงาม การศึกษาก็ย่อมเปรียบเสมือนรากแก้วที่หยั่งลึกลงบนผืนดิน คอยประคองลำต้นให้มั่นคงแข็งแรง และต้นไม้จะไม่สามารถเจริญงอกงามและผลิดอกออกผลได้ หากขาดรากฝอยที่คอยหาอาหารมาหล่อเลี้ยง รากฝอยจึงทำหน้าที่เสมือนภาษาที่คอยยึดโยงระหว่างผู้คนในชาติกับความรู้เข้าด้วยกัน สำหรับการศึกษาของประเทศไทยในช่วงเริ่มต้นในการพัฒนาเยาวชน จะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาทักษะภาษาไทย ซึ่งถูกกำหนดไว้โดยเริ่มตั้งแต่ชั้นประถมศึกษา เพื่อวางรากฐานการเรียนรู้ ประหนึ่งการบำรุงรักษารากแก้วให้แข็งแรง เพื่อพร้อมที่จะหาอาหารมาหล่อเลี้ยงคนในชาติ ดังพระราชดำรัสของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานเมื่อครั้งเป็นประธานในการอบรมปาฐกถาเรื่อง การจัดการเรียนการสอนภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปี 2549 ซึ่งกล่าวถึงความสำคัญของภาษาไทยในระดับประถมศึกษาว่า การเรียนภาษาไทยในระดับประถมศึกษา เป็นการเรียนขั้นต้นเพื่อวางรากฐานการศึกษา ไม่เฉพาะด้านความรู้ภาษาไทย แต่เป็นรากฐานการศึกษาความรู้วิชาอื่น ๆ เป็นรากฐานการคิด การรับคุณธรรมจริยธรรม การรู้จักระเบียบวินัยและกฎเกณฑ์ของสังคม นอกจากความสำคัญข้างต้นที่กล่าวมาแล้ว ในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ยังได้กล่าวถึงความสำคัญการเรียนภาษาไทยไว้ว่า ภาษาไทยเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความเป็นเอกภาพ และเสริมสร้างบุคลิกภาพของคนในชาติ เป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ ประสบการณ์จากแหล่งข้อมูลต่างๆ เพื่อพัฒนาความรู้ พัฒนากระบวนการคิดวิเคราะห์ วิจารณ์ และสร้างสรรค์ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ตลอดจนนำไปใช้ในการพัฒนาอาชีพ ให้มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ การเรียนรู้ทักษะภาษาไทยอย่างเหมาะสม ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ มีส่วนต่อการพัฒนาชาติ และเป็นดัชนีชี้วัดความพร้อมสำหรับการใช้ชีวิต และการมีส่วนร่วมต่อสังคมในอนาคต ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยให้การพัฒนาศักยภาพมนุษย์เข้าถึงได้ลึกซึ้ง ตั้งแต่ระดับบุคคลอันเป็นหน่วยเล็ก แต่เป็นกำลังสำคัญของการพัฒนาชุมชนและประเทศชาติมากที่สุด ไม่มีชาติบ้านเมืองใดจะเจริญรุ่งเรืองได้ หากคนในชาติไร้ซึ่งการศึกษา ไม่มีการศึกษาใดจะเจริญงอกงามได้ หากขาดทักษะภาษาประจำชาติที่ดี ดังคำกล่าวที่ว่า ภาษาไทยวิวัฒน์ สร้างราษฎร์รัฐเจริญ ขอขอบพระคุณค่ะ